แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับผม 2567 ครับ เมื่อวานเข้ารอบพิเศษครับผม 75 นะครับผมเมื่อวานสายรูดเฮ6เด้งกันเลยครับผม สำหรับวันนี้ติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น 4 รอง 5 นะครับผม 3 ตัว 644 กับ 759 ครับผม 2 ตัว 42 44 45 46 57 59 ตัวกัน 79 ครับผม ผลปรากฏว่าครับผมผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม 4:30 นะครับผมออก 156 กับ 08 ก็ได้วิ่งรูด 5 ครับผม วิ่งรูด 5 นะครับ พิเศษครับผมพิเศษ 5:30 นะครับผม375กับ40ครับผมก็ได้วิ่งรูด5วิ่งรูด4ล่างบนครับผมแล้วก็เข้าที่ตัวเจาะ75ด้วยนะครับผม รอบปกติครับผมรอบปกติ 6:30 นะครับผม543กับ16ครับก็ได้วิ่งรูด4ครับผม วิ่งรูด4นะครับ VIP ครับผม VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม065กับ04ก็ได้วิ่งรูด5บนกับวิ่งรูด4ล่างครับผม สรุปสายวิ่งรูดนี่เข้าทุกรอบนะครับผมสายวิ่งรูดนี่เข้าทุกรอบเลย6เด้งครับผมส่วนสายเจาะก็ได้รอบพิเศษครับผม2ตัวบนครับ75นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผม เฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 9 ครับผมพฤศจิกายนนะครับ2567ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมแนวทางฮานอยครับตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น7ครับผม เด่น7รองเป็น5นะครับ เด่น7รอง5ครับผม เด่น3ตัว เด่น3ตัววันนี้ได้977ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ได้355ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา977ครับผม3ตัวบนนะครับแล้วก็977ครับผม3ตัวเด่นครับผม3ตัวเด่นแล้วก็355ครับผม3ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น7ครับผมเด่น7เด่น3ตัว977นะครับผมจะตัด2ตัวเด่นได้72ครับผม เด่นรองรวมกัน75ครับเด่น7รอง5นะครับผมเด่นรองรวมกันเป็น75ครับผม72นี่ก็จะแปลงมาจาก77นะครับผมก็คือ72ตัวนั่นเองครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยครับ79ครับผม รอง5ครับผมรอง5รอง3ตัว355นะครับผม จะตัด2ตัวรองได้52ครับผม53ครับ52ก็จะแปลงมาจาก55นะครับผม52ตัวครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ไม่มีนะครับผมสำหรับตัวกันวันนี้จะไม่มีเพราะว่าตัดหมดแล้วครับผม ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 5 ครับผม เด่น 3 ตัว 977 กับรอง 3 ตัว 355 ครับผม เด่น 7 รอง 5 นะครับผมเด่น 3 ตัว 977 รอง 3 ตัว 355 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 72 75 77 79 รอง 2 ตัว 52 53 55 ตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับผม 72 75 77 79 รอง 2 ตัว 52 53 55 ตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 7 รอง 5 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 7 รอง 5 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นที่เลขเบิ้ลครับผม ตัวเน้นวันนี้ขอเน้นที่เลขเบิ้ลนะครับผม77ครับกับ55ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดขอเน้นที่เลขเบิ้ลนะครับผม77กับ55ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ